สวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ครับ ช่วงเช้าสิมีหมอกลงนะพี่น้อง ยามมื้อเช้านะ บรรยากาศก่อนสิมีลมนะพี่น้อง ช่วงเช้าๆ นะ หมอกสิลงอันดับแรกพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาว บ่ฮู้กันว่าสิฝนตกลงมาอีกมื้อใดนะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศแปลงผักเฮาพี่น้อง แปลงผักเฮาก็ละ กะบ้องปลูกแล้วกับ มีบ้องที่เฮาทำความสะอาดอีกพี่น้อง เก็บหญ้า พรวนดินพี่น้องอีก นี่ละบ้องหนึ่งนะ ก็โซนนี่แหละพี่น้อง เผาหญ้า บ้องนี้เป็นผักบั่วพี่น้อง ผักบั่ว หัวผักบั่ว นี่คือบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ได้ใส่ตุ้มไว้หลางหนึ่งพี่น้อง นาเฮาเลยพี่น้อง ใส่นาเฮาเลยนะ ใส่ลิ้นพาพี่น้องยามหลางเดียวพี่น้อง มีหลางเดียวพี่น้อง ตะกี้ก็มีสามหลางแล้วพี่น้อง เสียพี่น้อง ปะไว้นาก็เสียพี่น้อง สาม ก็เลยมีหลางเดียว พอดีได้ยามลิ้นยามมื้อเช้านะพี่น้อง เบ็ดเฮาก็ใส่อยู่พี่น้อง บ่ถืกพี่น้อง เบ็ดหลางนี่ สองหลางนะบ่ถืกพี่น้อง ใส่สี่หลางบ่ถืกจักหลางพี่น้อง น้ำสระก็แห้งไวพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งว่าสิได้มีแนวกินเช้าอยู่บ่พี่น้อง กับบรรยากาศ ว่าสิหมานอยู่บ่ เฮาบ่ได้ใส่ไกลดอกพี่น้อง ใส่นี่ ก็เกิน บ่ได้ใส่ผู้ดอก บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง น้ำสระเฮาก็ลดแฮงอีหลีพี่น้อง ไป มายามกันเลยพี่น้อง ใส่ทางนี้ละ ก็เกินนี่ละพี่น้อง ว่าสิคืออยู่บ่ แต่เก่าก็บ่ถืกดอกพี่น้อง นี่พี่น้อง ตุ้มเฮา พี่น้อง หลางเดียวพี่น้อง นี่ เป็นแต่บ่ถืกเลยพี่น้องนะ มาลุ้นกันพี่น้อง นี่แหละ ตุ้มเฮาพี่น้อง โอ้ โอ้ พี่น้อง โอ้ย กบเฒ่าพี่น้อง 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 อุ้ย กบเฒ่าพี่น้อง กบเฒ่าพี่น้อง หมานตัวหนึ่งพี่น้อง น้อง อยู่นะพี่น้อง เนาะ ก กบเฒ่าพี่น้อง มาแล้วเนาะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ตุ่มแตกพี่น้อง ระวัง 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 มองหน้าแล้วเนาะ โอ้ ขางวะ ขางเนาะ ไว้คืน น้อง เฮาก็หักขาไว้โอ่งเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โตใหญ่อยู่พี่น้อง คักคักคักเลยเนาะ ปีหนึ่งถืกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เนาะ ขังไว้นี่พี่น้อง นี่ปลาเข็งเด้อพี่น้องนะ เป็นเหยื่อปลาเข็งพี่น้อง เหยื่อปลาเข็งเฮา